กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะเออ พากันหาวงาพาวเงยอยู่พี่น้อง อากาศเป็นใจในการนอนเวนเออ ตอนนี้ก็สิหาแนวมาให้มันส่วง ในการง่วงนอนจ้ะพี่น้องจ้ากำลังตำข้าวปุ้นพี่น้องเออ ตำข้าวปุ้นจ้ากับข้าวไอซีแล้วก็ข้าวเบาเอือนะจ๊ะก่อนอื่นหมดก็จะมาหาเก็บหมากพริกจ้ะตอนนี้ก็คืออยู่บ้านไอ้แขกพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คืออยู่ป่าหมากพริกนี่ไงจ้าหมากพริก <laughs> หอนแห้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารายใหญ่ห้างนะจ๊ะเปิดตัวใหม่เข้ามาเป็นแห้งรายกับสิ่งขออนุญาตเก็บหมากพริกสก่อนพี่น้องจ้านี่จ้าเยอะๆจ้านะจ๊ะเอ้ย ก็อยากแดดจากยังอยู่นะพี่น้องเนาะอืมไป ไปหาตำ ข้าวปุ้นกินให้มันสว่างพี่น้อง จะไม่นางคงก็คือ สลบสลายแต่เมื่อวานพี่น้องบ่ฮู้ว่านางพื้นหรือยังหรือว่าจังใดเนาะ ปลาร้าพี่ไหม
อืม
ไม่เอายายมา
ไม่มียายกันยังวะ เหลือแค่ไหม
ยายอยู่ใน
ยายเบิดแล้ว
ยายอยู่ในตู้
เบิดแล้วเบิดแล้ว อ่ายายเบิดแล้วกินใหม่นั่นแหละ ได้
ไม่พอ นิดเดียวเอง
อืมเกี่ยวกับสัปดาห์อัน สามพันปี
บ่พอสิ
ในสายสากจะตาบัน อ้าว ลงไปตำ เออ จ้า
ยังทำได้อยู่นะอ่ะทำได้ สบายดีทุกคนเปิดกล้องตอนไหนวะ
โอ้ ไก่ยามเลย
เนี่ย
ไปซะนะ
แทงลมหกฟุต ยากค่ะกันเนาะ สักคนนี้นะสักไม่จิก
สไลด์บอ
สักไม่จิกมาแต่ใส่กระเต้า
หืม
ไม่จิกมาแต่ใส่
อืม
มาจิกสิ
ไม่จิก
คอยกระซื้อเขาในห้างเขาเลยนะ
อ่ะอีกวันหนึ่งพี่น้อง
สักไม่จิกนี่ไม่ฮอดขี้ซี
โอ้
เอานี่นะมึงเบิ่งนี่
มันดีบ่
เอามันนักเลย ก็ดีแล้วว่าไม่จิก
ไม่แดงแห้งคัก
มาพี่น้อง
อืม
ยังเข้ามาใกล้ๆบ่เห็น
มันบ่มีไม้แดงอะไร
พวกนั้นสิต่ำสูงลงมา
มี เขาเอามาลงในเฮือนลุงโรยเดี๋ยวนี้นะลายกระดอสากไม่แดง
เออ จะสิมาหาโยนอยู่นี่บ่เออ
ว่าเพื่อนบ่
บ่
มะนาวมาเล่นมาเซ
มะนาวเอาให้ไหมแขก
รสเปรี้ยวหวานหวานเผ็ดเผ็ด
อันนี้
ในตู้
ในมะกะทินแกะแล้วนะจ๊ะ มักเล่นก็สิจะไปล้างก่อน
กินให้มันซ่วงกินให้มันง่วงหายง่วงนอน
ก็อยากนอนบ่
โอ้ยหลับนิดหน่อยนึง
เธอไปง่วงนอนมาเจอข้างใด
ตื่นเลิกลูกเศร้า
ลูกไปเฮ็ดหยังนอ
ลูกหนึ่งเข่า
ก่อนแม่มารดา
อืม
ทันเวลาเกือบเป็ดเกือบไก่
เกลือเป็ดเกลือไก่อีกแล้วบอก
อืม อืม
<laughs>
ยังไงซีเล่าอะไรนะ
อืม
ยังก็ซี
ที่มันมีแต่คนบัว
อันเท้ายังก็อัน
ชาวสมบัติ
พระลื่นลบนะนะ
ชาวสมบัติชาวสมบัติ
นางสมศรี ฝนตกลิ้นลำเลย
เฮ้ย
ได้แต่ไป
โอ้ย
เอามางนาวบ่ ผมหุ้งมาได้ใส่บ่
อ่อนหนเด้อย่าไปหาเห็ด
อาร์ตี้ใช่อยู่บางฮง
จะเส้นบ่
เอาแต่เส้นไหม
อย่าไป
อ่ามาคงสลาม
อย่าไปหาเห็ดเด
เออซี้
พี่น้องเอ้ยพักเข้าไปหาเห็ด
มาซ้อมเพนบาเฮ็ดออกแล้วเด้อเขามาเคาะขายอยู่
เฮ็ดหยัง
เอาว่า
เฮ็ดขายเออเฮ็ดขายนี่แล้ว
บ่แม่นเฮ็ดไทยนะเขาเจ้าไทยลงนะ
เอาป่านใดมาขายเลย
เอามาตะบมนี่เขา
น้ำมันก็ตื่มกับลูก
เขาลงไปหาอยู่เฮบ่
ละดินทราย
เฮ็ดขายออกแล้วพี่น้องยังบ่ได้พากันไปจักสิไปหาทางใด
ดินทรายแล้วไปตองลาย
นิ้วคือร่างไปพอ
อ้าว
อืม
สบนิโล
เกือบหลับ
เกือบรับจนเป็นชั่วโมง
ได้ ป้าเธอลูกชายน่ะเกือบรับแหกคอนน้ำมันตะหงเลย ให้ข้านอนนะบ่ได้อันใด
เกือบรับนะหรือรับจนตื่น
เกือบหลับ
เกือบรับแล้ววะ
หัก
ก็คือออกเป็น
เกือบรับ
ถ้าเกือบรับเดี๋ยวเด้อเด้อ
เยี่ยวเจ้าเกือบรับเหรอ
บอเจ้าเกือบรับบ่บางเรื่องนี้
เสื้อรับ
เออเสือบรับบอ
เกือบรับ
เออ
กินนุ่มย่างตื่นมานั่น
ยันเบิดซองหรือบ่จัก
อืม
ส่งปลาบอดเลย
ส่งปลาบ่อน
ตุ่มความ
เกือบหลับ
อุ้ยแม่ยังซักบ่แม่นั่น
อีน่ากูไปนอนนอนกินเองกูเกือบหลับ
บ่ได้ตากจ้า
เกือบรับได้
อย่ามาเตะ
เสือบรับบ่จัก
แล้ว
หัวตีน
แล้วว่า
เสื้อรับ
อืม
อืม
เราก็ได้ว่าเกือบรับแต่เราว่าเสื้อว่าคือผู้ใหญ่
เสือบบอก เสือบหลับบอกไอ้สิเพิ่งตบอยู่เนาะ
สับสมอง เอาน่ะเอง
โอ้ ตัวบริเสือบเอ้ย
สวัสดีจ้า
บ่มีแต่รับเลย
รับเลยบ่เฮ้ย
เฮ้ยบอกเรื่อง
ก็เดี๋ยวมาเสือบรับตกกระไร
เจ้าบริฟันให้เลขบ่ล่ะ
อืมเลขสิออกยามมื้อแรงนะ
บอกว่า
เฮ็ดหยังลูก
ซุปบ่เฮ้ย
ก็มีเตลี่เค
เลขเขต
เลข
เล็กแขบ่ลูก
ลี่เคอะไร
เออเลขแข
เลขยังเลขแขกก็มี
ยังเคยแบบนี้
เป็นเค
อืม
จะสิไปหาหยังพี่น้องโอ้แต่ละมื้อแต่ละวันกับมันนี่แหละซุ่มแซ่บแมวเป่ากันคือเก่านี่แหละ
อืม
เด็กก็หาอยู่หากิน
จ้า
แม่ไปสบายดีกล้องน้ำเบาอ่ะ
หาอยู่หากินตามคอนเซปต์ของเรานี่แหละ อืม
สบายดีนะไป
เขาบริหากิน
หมดได้นี่หมดได้หรอวะ
เขาบริหาอัน
อืมไม่ใคร
เช้ากินหยังเด้อหาเช้ากินเที่ยงแล้ว
จ้า
อะไรกินตลอดเวลา
หาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำจ้ะ
คือมาคำแอวคักแท้ลูก
จะหากับเสือบรับบ่มื้อนี้
อืมเราเสื่อมลาบ
เราหากับเสือบรับพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดลูก
ลูกชาย
เฮ็ดตอนเจ้าเฮ็ดให้คอยเบิ่งนะเฮ็ดดู
ไปโรงเรียนแล้วเนาะปีหน้านี่เนาะ
บ่ทันได้ไปดอกปีหน้าสี่ปี
แม่
หาปีเขาจังเอามาบ้าน
มัน จะไป ใกล้คนบ่
อืม
อยู่ในเมืองก็สองปีสามปี
โอ้เข้าไปผากแล้วอยู่คุณที่เจ้าในเมืองนะ
ไปกัน
อืม
พากระบบไปนางกิน่า
แม่
ท่านบ้านปักซองนะเขาไปแล้วท่านเอง
อืม
เสียบรักบ่มือ
จะเอาใส่ปะ
เสียบรัก เพิ่งเปิดแล้วจะเสียบรักนะ
โอ้ยห่อนลูก
ใส่นอ
เป็นชั่วโมง
บอกลายนะ
เฮ้ยอาซินอยเอาใส่
แก๊สอะไร
เผ็ดอยู่บ่ปลาแดกบ่หลาย
เวลากับเด็กตอนมันว่า
แก๊สอะไรเต้านมนะ
สองร้อยเช้า
เฮ้ยหน้ามึงอันตักมากกว่านี้
บอก
เอ้าไปยินนะ
เอาเต้าแล้วมันพองใส่เลือดเราอันนี้
แมน
ก็ใส่เลยโลด
พ้องใส่เลือดเออเต้า
อืม
ใจเลือดเป็ด
เลือดเป็ดมีหยัดกองล่างก็ได้พี่น้อง
มากระทุนนี่
จ้าจำนั้นเลย
ใส่เฮ้ยอันน้ำตาลแล้วดิ
เออฉันเอาไส้เลยไหน ฉันใส่บ่วงหนึ่งน้อย
อันนี้เป็นงัวเหรอไม่ใช่แล้ว
เออใส่ละน้อยสามสี่ช้อน
เป็นหัวต่ำกับมีในตู้เด้อ
ฮะ
สามสี่ช้อน
นี่
เออ
เอาบ่พอ
โอ้ เฮ็ดความสลบบ่อันนี้ใส่บ่วงหนึ่ง
อันนี้ดิ
หมอปีนกินไอ้แขกมันเป็นราคาง่วนนะ
อยากกินเป็นสมๆ
เนาะ
เอาบ่วงนี้
บ่ เจ้า
เอาซื้อมีเครื่องนึงเนาะ
เนาะทิว เนาะมันบ่เป็นราคาขายกับอะไรชั่วโมงนะ
อืม เอามาปิ้นกินบ่
เออไอ้แขกว่าพอฟังอยู่ไหนไอ้แขก
ห้าโตคือต่อยขายได้แปดพันป่าย
อืม
เออ
โอ้ย
โตมันน้อยจ้ะ
ไม่กินน้ำกูหัวที่ด่ากูเลยเนี่ย
ปนคายแม่นึงได้หมื่นอยู่
ดูโบราณพวก
ใส่มะกะทินจากกะ
แม่มา
ราอยู่โอ้ใส่ครึ่งหนึ่งซะ
ได้
อันนี้นะงัวแม่ลูกแม่ลูกนะนี่เด้
อืม
แล้ว
เจาะได้เธอเลย
อืม
เธอขายหาโตนะได้แปดพันป่าย
จองอยู่หลัง
โอ้ยไอ้ทิวเอ้ยเขาอยากได้เค็มเด้
ฮะ
จะเขาเป็นตุ่มยัง
ใส่มาส่งสิเนาะ
ดาวเวอร์นะ
อืม
นี่มันกระทุน
อุ้ยจะมีสามลาย
โอ้ยร้านน่ะก็จะ
อืม
ตุ่มในข้อมือเนี่ยเจ็บ
วนแล้วก็ลูก
แม่ ว่าจะนึ่งน้ำกินน้ำที่ด่า
โอ้เป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้องมันทันได้ใส่ยางซ้ำ
เอาใส่
ใส่ยังเต็มกบ
อุ้ย
อืม
อุ้ย
มันก็คือตัวละพันป่ายเท่านั้นแหละ
เออฉันไปเก็บอะไรบางอย่างก็
พันสองพันแต่สิได้สองหมื่น
อ่าใส่ก่อน
ก็กระใส่น้ำปลาน้อยนึงมันมันบ่
แล้วบ่เลี้ยงงัวลายบ่บัดนี้จอยนะ
อืม
งัวน่ะเออเพิ่นขายเพิ่นขาย
อืม
มานับโอ
หอมเปรย์ลงไป้จ้ะพี่น้อง
แต่เก้าบ่ได้ลั่นใหญ่ปานนี้ได้กล้วยอันนี้นะจัง
โอ้ยเนาะ
ค่อยสิให้เจ้าไปปลูกกล้วยให้อยู่ไอ้แขกเอ้ย
มันโตอยู่ได้คุณเนาะ
แต่เก้ามันมีแต่เช้าป่ายบัดนี้วีที่สอง
อะไรน่ะ
เบิ่งปีกันเด้อพี่น้อง
เช้า มีแต่เช้าเช้า
ใหญ่อีหลีได้ปีเพิ่นนะพู
ที่ภาษาวีผมบอก
บ่หอดดอก
ซีป่ายนะขั้นได้นะครับว่า
ซิปนี่แหละ
กล้วยสุเขียวนะวะนี่นะ
อืม
เออ
เออ
ใหญ่ซ้ำกันกับกกพี่น้องเอ้ย โพดโพ
อย่าคือง่วงสร้างนี่จังหวัดตาบลาบ
มา
วีทวีที่สามสิบป่ายระดับนี้
ตัดภาพมาที่ตำของเราสักก่อน
มัน
เฮ้ยไปเด็กต้อนนะยังสาย
เออมันได้กินคนนั้น
แบกตอนในกระปุกนี่
มันเป็นคน
ตักให้ในแม่แขก
อืม
ใจ
ตั้งให้หน่อยเฮ้ย
มากินคนเป็นคนไก่แล้วมันง่ายบ่
ในกระตุกน้ำอนามัยนะมันจังตอนงามคือ
เป็นบนน้ำมัน
ตอนก้นงาม
ใส่ปลาแดกสามพันปีก็เด้อพี่น้องเด้อ
เป็นง่าย
ใส่ปลาร้าสามพันปีพี่น้องจ้าใส่กระปุกไว้เลยจ้าบ่ได้
กระตักได้มันกินเลยบอก
นอน
ใส่ให้นะจ้าก็ทันสมัยแล้วจ้าเขาบ่ได้ใส่ให้เด้
ไปไปแล้วให้พัดเข้ากันมันกินได้เบิดเลยมันยังไง
อ ใส่ลงไปจ้า
พอเป็นเป็นอีหยังในมือ
เข้าอีกหน่อย
อืม
เข้ากันเนาะ
จ้าพอก่อนอัดไว้ก่อนจังซีมเบิ่งมันเป็นอะไรพอบ่หรือว่าใด
มันจะคนลงไปแล้วก็ซิมเบิ้ง
อืม
นี่ก็เป็นน้ำจวดๆอยู่ร้านแห่งก็หอมดีหอมดีอยู่
เพิ่นน่ะกินอะไรเธอหนึ่งแต่มาหุ้งก็ทอดไข่
ลงไปจ้า
ล้างเลยเด้อมือก็ได้
โอ้ยเมื่อยๆแล้วนี่จะไปทำงานหาเฮ็ดได้นั่น
อืม
ก็ยันจะมาหมดรอด
แต่มันอ้อแต่เขาบ่ได้เมยนะหาเฮ็ด
เออ
หาเฮ็ดผันม่วนใด
หาเฮ็ดบ่ออกห้อยเมื่อยนะ
ถ้ามันได้เลยถ้ามันได้ง่ายมันไม่ฉันว่าฉันบอกว่าไป
เฮ็ดพอยังคือเจ้าก็หาอยู่บ่
มา
หาเบ
คือตอนิมันจบหาเฮ็ดละโงกเนาะ
ด
เข้าไปมันไปรอบได้ก็ได้ เข้าไปตอนได้ก็ได้
มันทั่วอยู่นี่มันคือยังคาบแหละอยู่
ไก่ด้วยแค่ปีนี้นะ
ดูฮะ
เออเฮ็ดหน้าบ้านนี่ว่าจะไปหามากินอยู่
พี่กายแถวหัวเฮือนคนนี้พอนะเขามาเอา
อีกการนี้ดำน้ำบ่
ดำตาหนึ่งในหมอนเขาอันนี้เด้ในมะม่วงมันจะมามัดเขากินสิว่านเมด
เป็นเท่าได้โล
ไปดับให้มันเมื่อยเด้
เฮ็ดหน้ามักง่ายจะว่าจิได้ขอบ่อาจกินว่าจ้ะ
อ
บ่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 ได้สิไปขอไผ่
พูดแล้วดูดับเด้อ
ไผ่เขาบ่ได้กินมันย่องมันแย่งคือหมอยฝรั่งเลยเขาบ่ได้กินอยู่
ซิมหน่อย
เนาะ
ปีหน้าแห้งเกี้ยว
มันเป็นหมากเข่าอยู่เนาะ
เกี่ยวแล้วก็
อ
มัดใส่รถไถขึ้นไปเลยบ่ได้มันตายมันยังมันกรอบ
ื มพี่น้องจ๋า อ่า
ดีเขาตาได้อพี่น้อง
มันคมกระดอน
คืออัน
รับตาเด้อรับตาเด้
เจทินนะเฮ็ดหน้าบ้านน่ะลายปีเลยเนาะเขาพรอหยังน่ะเนาะ
อแล้วซิมดูสิโอ้ยเขาอะไรเด้อเฮ้ย
โอ้ยบัดเจ้ามาดับ
เขาตามึงบอก
โอ้จ้าพูดเรื่องนี้
มันก็บ่ได้ไวเด้อ
เนาะ
ขออนุญาตซิมก่อนนะจ๊ะ
มันให้อีงอก
แต่คอย
ทุกคน
ลกก้า
ลองเฮ็ดมันปีแรกนี่แหละมันเดี๋ยวนี้เขาจะ
เนาะ
เห็นบอกปี
ว่าเบิด
ชิมดูสิ
นาละมาดำมาดำมันมาลกก้าอีห้ามือ
เป็นยังไง
บ่พอประเด็กนะ
น้ำออกมาได้แค่
เมิดมือนั่นนะ
สวัสดีตุ้ย
โอ้ยปีไก่นี่ยังก็ยังบ่ได้เข้าได้ซอยได้ไปหาเฮ็ดได้
จ้าลงไปเลยจ้า เอ
เอามา
อ
เจ้าจะดำเจ้าดำเด้อบาทนี่เด้อข่อยมีแต่สิไปหาเฮ็ดแล้วป้าข่อยก็ฮู้เลย
จางแห้งเลย
แม่หูบดเลย
ป้าข่อยก็ฮู้มันแล้วข่อยบ่ได้หาน้ำพระ
นอกจากคอยออกมาแต่ป่าไปแล้วเนาะ
อยากดับกระดำโลดได้สองทงสามทงก็อยากดำกระดำโลดหมู่กะสิว่านเอาให้มันแล้วละแล้ว
เพื่อนสีแล้วที่น่าจะคำเลย
น่าจะทำกับไปมือหนึ่งสองมือก็พอแล้วเฮ้ย
ตอนนั้นนะข้างดำ
ไม่ได้พ่อ
เออ
มือหนึ่งสองมือแล้วมันแล้วนะเอา
คันได้คน
สิด
คนงานลง
หันแล้วคันได้คน
พระสีดำเป็นเดือนกระดำโลด
เขาเอ้ยหน้าได้ละวันคือดำก่อน
เออเน่ากับสิวาน
ว่าน้ำดำน้ำดำส่วนน้อย
พออยู่
เราสีดำเลยทั้งเครื่องนะแถวเครื่องเสาไฟนะ
อีกหน่อยหนึง
ปะเหรอ
อืม
แถวหันในหางใหญ่คุณแล้วก็สิว่าเนาะ
อีกหน่อยหนึ่ง เออโอ้ย
เอาน้อยหนึ่ง
ไก่อยากพริกอยู่แล้วเนาะ
คิดแต่ยังดิ
มันไทยไปใส่หมอกเก็บ
มันบนนัวอติซะ
สัน
นั่นดิก็ยากเราเฮาบ่ได้ใส่มื้อนี้นะ
บ่พ่อน้ำปลาโอ้พ่อประเดก
จะเอาแบบยาวๆไง
ลงมาจ้าลงมาจ้า
ใช้จานตั้งห่างนะแขกเพชรบ่จ้า
ให้บ่เอื้อตักใส่จานถ้วยให้แน่
บุเพชรนะนาทีว
มันหอดบ่แดงนะหมมือนี้มันหอดบ่แดง
อือ เอาบะเดียงบะเดือโอ้ไปตาจีเฮ็ดโคกไอ้แขก
เออไอ้บักกะทินสิบบาทแต่บักหลาย
ไปตาจีเฮ็ดโคกไอ้แขกมุ่นเถอะเด้
นักแท้
อ้าวเฮียคำหนึ่ง
อืม
หอมบ่ทิว
โอ้ยพูดว่าขูดเนาะ
โอ้ยแม่งนี่นะตั้งแต่แต่ข่อยนี่เนาะ
บ่ทิว หอมอยู่
วุ่นอยู่
บ่
มาจ้าพี่น้องจ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ไปตามนะหอมบ่
ไปทะไปย่อมงอกมาแล้ว
จ้ายั่วๆจ้า
กับบุเบิดในกระถินนะ
จะกล่อง
จักมือเลยบ่
โอ้ยเฮ้ย
สามสี่หมื่น
ขูดให้มันเบิ่งแน่
ทำนั่นแล้ว
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องแม่งอันนี้ก็จะเนาะป้าไปกินน้ำกันพี่น้องจ้า
เป็นอะไรเฮ้ย บ่เป็นอะไรบ่เพ
ของดีแน่
เรื่องของดีเอ้า
มันบ่มีเรามีส้ม
มาเอาไปโอ้ โอ้มาเอาเลยโอ้ล่างรถตัวนี้ยังไม่ได้หลอดได้
ยังล่างอยู่บ่รถนะ
ยังล่างอยู่
โอ้ยตายแล้วผ่อนยังบ่เบิดละตลอด ล่างคู่มือ
มันทันได้พรจักเดือน
รถจะได้ เออเลยล่างอยู่คู่มือนะชูกระต่ายแล้วนะเออ
อ้าว เออ
เขานัดพรนะวันที่หนึ่งเดือนหน้าพอ
บ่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 คน คนให้ล่างอะบ่ได้กินน้ำ
เป็นอะไร
เป็นไรเฮ้ย
มาแคก เอา
โตยังเหมือนกัน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
หาเกียร์ก็เห็นบ่
กินซอยนะคะ
ซุมแซวเสร็จเก่าสุดเคยจ้าตับขับปุ้นเนาะซีมึงรู้เป็นอะไรแซบอยู่บ่หรือ
แม่น
บ่ได้หนี้เนาะอันกับ
ว่าได้
กิน
ผักปุ่น
บ่นี้จ้า
กินกับผักมีมารยาทนี่
คือ
ผักขา
เอา
นั่งได้หมกมาได้ใช่
ยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> ไปพี่น้องว่าอะไรใหญ่ห้างจะเปิดผู้ใบเข้ามาเป็นเสียงลายดังชอบเก็บภาพบรรยากาศตามขปุ้นไว้จำนี่เลยก็แล้วกันพี่น้องจะแต่พี่น้องกันพี่น้องสบายดีจ้า
อืมไปจบไว้ใส่น้อย
สบายดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พักวันอะไรเงี้ย
พักครับ
ทุกวันแล้วนั่น
ปะค่ะ
มาเฮ้ยโทรศัพท์